โอเค วันนี้เป็นตัว Phantom นะครับ ก็ Phantom เนี่ยเป็นแผ่นกระจกของ tekkusai ผิวสัมผัสจะมีความเป็น Speed ครับ เอ่อ Phantom เนี่ยทำออกมาทั้งหมด สองพันห้าร้อย แผ่นครับ เป็น Limited Drop ในไทยเนี่ยมีถึง เจ็ดร้อย แผ่นนะ ทางร้าน Mouse Innovation เอาเข้ามาเนี่ย เจ็ดร้อย แผ่น เอ่อ ขนาดของ Phantom เนี่ยจะต่างจาก ขนาดปกตินิดหน่อยนะครับ จะเป็นขนาด ห้าร้อย มิลลิเมตรคูณ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะ ความหนาอยู่ สองจุดห้า มิลลิเมตร เท่าที่ผมใช้ตัว Phantom มาครับ มัน ผมว่ามันดีนะ ทั้งผิวสัมผัสทั้งตัว ความไวของ Phantom เดิมๆเนี่ย ผมว่าดีเลย แต่ว่า ผมติงนิดเดียวคือ Phantom by tekkusai เนี่ย คิว ซี ไม่ค่อยดีครับเออตามขอบแผ่นนะครับ ช่วงช่วงขอบแผ่นช่วงขอบ ขอบตรงแผ่น slope เนี่ยครับ บางครั้งจะมีจุดเล็กๆน้อยๆ จุดที่ลายถลอกออกมา มาก อยู่พอสมควร คือคนบ่นเยอะมากเลยนะครับ เจอกันเกือบทุกคนไม่ยังยังไม่เห็นใครไม่บ่นนะ แต่ว่า ถ้าเรามองถึงตัวพื้นผิวอะครับ ความเรียบเนียนความอะไรเนี่ยทำออกมาได้ดี แต่ตัวผิวจะมี texture หยาบๆอยู่พอสมควรครับ จะจะไม่ได้ไว ความไวเนี่ยจะไม่ไวเท่าตัว เอ่อ Glasswork ครับ ตัวเซน ความไวจะไม่เท่าเซน แต่ว่า แต่ว่า เอ่อแรงหยุด จะดีกว่าตัวเซน ส่วนตัวเซนอ่ะ มันแรงหยุดมันจะ น้อยกว่าตัวนี้ครับ คือคือคนถ้าคนเล่นหยุดเมาส์ด้วยการ ไม่ได้หยุดเมาส์ด้วยการกดนะครับ หยุดเมาส์หยุดเฉยๆอย่างเงี้ยครับ ผมว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่ แล้วก็ ตัวแผ่นเนี่ยมีความ มีความสูง ความด้านความสูงอ่ะจะสูงกว่าตัว แผ่นรองเมาส์ทั่วไปนะ แผ่นรองเมาส์ทั่วไปเนี่ยจะจะเตี้ยกว่านี้ประมาณ เอ่อ สิบมิลลิเมตร ส่วนความกว้างเนี่ยก็จะกว้างกว่าแผ่นทั่วไปอยู่ สามสิบมิลลิเมตรครับ ตัวแผ่นเป็น uncoat นะ Full Silicone Base แต่ว่า silicone base ของตัว Phantom อะครับ silicone base ของตัว Phantom เนี่ยจะเป็น silicone base แบบธรรมดานะ จะเป็นลาย จะเป็นลายเฉยๆเลยนะครับ จะไม่มีจะไม่มีตัวที่เป็น limited ที่เป็นลายของโรงงาน จะเป็นลายเฉยๆเลย ฉะนั้น ถ้าใคร คาดหวังว่าต้องการให้เป็นลาย เป็นลายจากโรงงานมาทำมาสวยๆตัวนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้จะเป็นธรรมดา ส่วนเรื่องการคุมเมาส์เนี่ยผมว่าคุมได้ดีตัวนี้ลองกับตัว โกดกายไซโคนโปร ซึ่งแถมมากับตัวแผ่นนะครับ ลองฟังเสียงดูก่อนแล้วกันนะครับเสียงของโกดกายไซโคนโปร คือถ้าเอาตามถ้าพูดกันตามความเป็นจริงอ่ะ ผมว่าตัวเนี้ย เงียบนะเงียบเลยคือผมว่าทำออกมาถือว่าทำออกมาได้ดีเลยอ่ะแต่ว่า ในความรู้สึกผมอ่ะถ้าเขาขายในราคาตามหน้าเว็บอ่ะผมก็ยังว่าแพงแพงไปมากอยู่ดีนะคือในความรู้สึกผมอ่ะ มันแพงกว่าตัวพวก Silver Fox หรือตัวยิ่งถ้าเป็นตัวพวก West Lab อะไรอย่างนี้ที่ผมลองลองใช้อยู่อะครับแพงกว่ากันหลายเท่า ผมว่าน่าจะมีห้าร้อยอ่ะ ถ้าเขาถ้าเขานำเข้ามาขายนะครับแต่ยังไงต้องรอดูราคาอีกทีนะ รอดูราคาอีกทีนึงถ้าถามผมว่าผมชอบไหมถือว่าเป็นแผ่น speed ที่ผมชอบมากๆเลยนะเพราะหนึ่งลายชัดมากครับ ลายชัดมากสอง สองคือความไวมันกำลังพอดีอ่ะไม่ไม่ไม่ได้ไวมากขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้ช้าเกินไปเป็นแผ่น speed ที่ถือว่าผมว่าถือว่าทำออกมาได้ดีเลยเรื่องการติด เมาส์เอ่อติดของแขนกับแผ่นเนี่ยก็ ผมว่ามีบ้างเล็กน้อยแหละครับแต่ดีดีที่สุดนะเท่าที่ผมลองมาเนี่ยดีเทียบเท่ากับเซนตัวใหม่แล้วก็ตัวรูบี้ที่ผมลองใช้ไปเมื่อคลิปที่แล้วเลยฉะนั้น ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่อง คิว ซี นะซึ่งผมยังไม่เห็นแผ่นไหนรอดเลยมีแต่คนบ่นมาผมว่าแผ่นนี้เป็นหนึ่งในทางเลือกที่ดี คือถ้าใครชอบอะแผ่นนี้ผมว่าเจ๋งเลยอะทำออกมาได้ดีมากๆอะ ติด คิว ซี นิดเดียวอ๋อแล้วก็มีคนบ่นมาหลายคนเท่าที่ผมลองคุยกับเพื่อนๆในกลุ่ม เมาส์กระจกแล้วก็คนที่ลองใช้มาหลายคนทุกคนบ่นเรื่องลายหมดเขาบอกลายทำออกมาไม่ดีแต่ว่าผมว่าบางทีก็มองข้ามไปมั่งก็ได้ครับมันแค่ไม่ใช่ลายแอนิเมะเองอะมันเป็น มันเป็นอะไรอะ ผู้ชายถือดาบคู่และจะซัดกับไททันละมั้งอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันผมอ่านอ่านแรงบันดาลใจของศิลปินมา เขาไม่พอแล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามงานต่อๆไปของผมด้วยเดี๋ยวจะมีอีกหลายแผ่นนะครับก็ตอนนี้สั่ง สั่งแผ่นจากจีนราคาหลักพันพันนี้นี่คือพันเดียวนะครับไม่ใช่ว่าหลายพัน แล้วก็เดี๋ยวจะมี จะมีแผ่นอีกหลายแผ่นที่ลองลองสั่งมาจากจีนครับจะจะลองลองใช้ดูแล้วก็เทียบให้ดูว่าประมาณตัวไหน แล้ว เอ่อแผ่นที่ผมยังไม่ได้ลองเนี่ยจะมี จะมีเดี๋ยวนะ แผ่นที่ผมยังไม่ได้ลองจะมีอีกหลายแผ่นนะครับยังไงผมจะทยอยทยอยเอาเข้ามา ลองรอทยอยทยอยเอาเข้ามาดูยังไงก็รบกวนด้วย ว่าจะมีแผ่นไหนมาอีกนะครับยังไงก็วันนี้ขอขอบคุณมากนะครับรอติดตามคลิปต่อไปด้วยฝาก Subscribe ฝากกดไลค์ด้วยก็ดีครับยังไงขอบคุณมากนะครับทุกคน